อ่า พิงๆนะคะอ่ะนี่คือ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามารับประทานอาหารเย็นกันนะคะ ซึ่งเมนูหลากหลายมากเลยค่ะ มีทั้งไทยฝรั่งนู่นนี่นั่นนะคะเหนือกลางอีสานใต้นะคะ
อืม อันนี้ก็คืออะไรคะ
อันนี้จะเป็นกิมจิ homemade นี้ค่ะ
อืมแล้วนี่ค่ะ
คืออันนี้ก็จะเป็นเกลือเทียม เกลือเทียมนี่จะเป็นของดีของอำเภอน้ำปาดนะที่ขึ้นชื่อมากๆทำเองเหมือนกัน
อันนี้เขาทำเองใช่ไหมคะ
homemade เหมือนกันค่ะ
ค่ะอันนี้คือ
อันนี้ก็จะเป็นกุ้งแช่น้ำปลานะคะ ที่ตกแต่งแบบ
ดูดูดูขนาดกุ้งก่อนค่ะตัวใหญ่มาก
เนี่ยค่ะ กุ้งแช่ที่แบบ
พอพอพอดีคำเลยค่ะอันนี้คืออะไรคะ
อันนี้เป็นยำแซลนะคะยำแซลมอนคือแบบ อันนี้สั่งตรงมาจากนอร์เวย์เลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่าติมเขาอ่าอยากดูคนทำได้ไหมคะ
ทะเลน้ำลึกเลย ได้ค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะ
ขออนุญาตนะคะนี่น้องต้อนะคะ
โอเคค่ะ
โอเคจ้ะ
อันนี้ก็เป็นลาบเหนือนี้ค่ะ ลาบเหนือนี้ก็ signature ที่แบบจะทำให้ลาบแบบหอมอร่อยก็จะมีมะแข่นนะคะที่ชื่อของ
มะแคนคือยังไงครับคุณสาว
มะแข่นเขาจะคนเหนือเขาจะเอาไปใส่กับลาบค่ะมันจะอร่อยมาก
อ๋อโอเคจ้ะ อันนี้คือ
อันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มนะคะ ก็คือแบบน้ำจิ้มซีน้ำจิ้มซีฟู้ดเอาไปทานกับอ่อม
ผัก
ปลาหมึกนี้ค่ะ
มีเคียงอะไรแบบ
โอเค
ผักเคียงอะไรวะ นะคะ
อะไรครับพี่
เดี๋ยวเราจะชิมกันนะ
อะไร พี่บอยส่งไหมน่ะ
อืม
โอเคนะคะ
อยากชิมลาบอ่ะ
อืมอ่ะเราชิมลาบสิโอเค
ขอชิมลาบ
ลาบเหนือนะจ๊ะ เดี๋ยวนี้จะลองชิม
อืม
ชิมอ่า นะคะ
นี่เนี่ยยำแซวเหรอคะ
จ้ะลอง ต้องมีผักเราต้องกินแบบนี้นะ เห็นไหม อืม อืม
เป็นไงคะ
โอเค
ผมยังไม่ได้ชิมเลย
อืมอร่อยอืม เดี๋ยวทานก่อนนะคะ
จัน
เดี๋ยวผมเติมก่อนพี่
อันนี้นะคะน้ำสีบลูกับสี
อร่อยมากอร่อยมากเลยจริงๆนะพูดหยอดใจจริงอร่อย
อันนี้เป็นสูตรผม
ไหนไหนไหนไม่ได้ชิมเลย
อร่อยสูตรของเขาของของน้องคนนั้นนะ
จริงเหรอจัน
อร่อยจริงๆนะ อืม
อืมอืมอืม
โอเคไหม
อืม
อืม
เออ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนี้จะชิมให้ดูนะ
อร่อยจริง
เนี่ยเราต้องกินแบบนี้นะ เนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวนี้จะชิมให้ดู อ่อนกล้องนะนะ อืมมันรสมาก
มีค่ะพี่บอย
นี่นะ กระเทียมดองของอำเภอน้ำปาด อืมมันเลย
อร่อยไหม
อืมอร่อยมาก
NeNe มีความสุขไหมคะ
ให้ความสุขมากค่ะ happy มากค่ะ
อ๋อเลิศมากค่ะ พี่บอยถึงไหมคะ